นิยายเสียงเรื่อง แดนฝัน โดยโมเหนีย บทที่1ที่นี่ที่ไหน เสียงกระดิ่งแว่วดังอยู่ไม่ไกล พร้อมด้วยสายลมเอื่อยๆพัดมาปะทะใบหน้าของเฌอพัชญ์ เนื้อตัวเบาหวิวประหนึ่งร่องรอยอยู่กลางอากาศ หญิงสาวแอบยิ้มให้กับความคิดของตัวเอง เธอกำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล จะไปลอยอยู่กลางอากาศได้อย่างไร แต่เสียงกระดิ่งกับสายลมยังไม่หายไปไหน ยังคงได้ยินอยู่ตลอดเวลา ทำไมลืมตาไม่ได้ หญิงสาวพยายามที่จะฝืนลืมตาขึ้น แต่ก็หนักอึ้งขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เฌอพัชญ์ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอในตอนนี้ เหมือนร่างกายของเธอค่อยๆเปลี่ยนทิศตั้งฉากขึ้น ปลายเท้าแตะพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ จนขนอ่อนลุกชันไปทั้งตัว จากนั้นเธอก็สามารถกระพริบเปลือกตาลืมขึ้นได้ดวงตาคู่กลมโต เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย ข้างหน้าของเธอนั้นคือบันไดเลื่อน ใช่แล้ว มันคือบันไดเลื่อนจริงๆ แต่คิดว่ามันคงเสีย เฌอพัชญ์พิจารณาภาพตรงนี้อีกหลายครั้ง รอยยิ้มพิมพ์ใจปรากฏขึ้นบนใบหน้า ก็แง่ละ เธอกำลังฝัน เมื่อรู้ว่าอยู่ในความฝัน จึงไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใด เดินไปหยิบตะเกียงที่ส่องแสงพอให้เห็นทางตรงบันไดขั้นที่หนึ่ง ก้าวขึ้นบันไดเลื่อนไปหยุดอยู่ที่ขั้นที่8มองกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลใบหนึ่ง พร้อมเกิดคำถามว่าของใคร แต่เหมือนมีอะไรดลใจให้เธอที่อยู่ในความฝัน หยิบกระเป๋าใบตรงหน้าขึ้นมาสะพายบนบ่า แล้วเดินตามเสียงกระดิ่งกับสายลมขึ้นไปบนบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนมันมีกี่ขั้นนั้นไม่สามารถบอกได้ เฌอพัชญ์รู้สึกว่าเธอเดินขึ้นไปเรื่อยๆนานพอสมควรก็ยังไม่เห็นขั้นสุดท้าย แต่พอเริ่มรู้สึกเหนื่อย กลับมองเห็นแสงสว่างส่องทางอยู่ข้างหน้า หญิงสาวลองชูตะเกียงในมือขึ้นดู เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น อะ เท้าเปล่า แตะลงบนต้นหญ้า เธอลงจากบันไดเลื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หญิงสาวชูตะเกียงขึ้นแล้วเดินไปทางที่มีแสงสว่างส่องอยู่ ครั้นเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เข้าใจแล้วว่า เจ้าแสงวูบวาบเหล่านั้นมาจากไหน หิ่งห้อย มีเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยก็ว่าได้ กำลังกางปีกน้อยๆของพวกมัน บินไปรอบๆต้นไม้ใหญ่ เฌอพัชญ์มองไม่เห็นอะไร นอกจากต้นไม้ใหญ่ กับหิ่งห้อย กับความมืดแสนเวิ้งว้าง แต่เสียงกระดิ่งยังคงดังอยู่ เงยหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ ก็เห็นมีกระดิ่งประดับขนนกห้อยอยู่จริงๆ หญิงสาวทรุดตัวลงนั่ง พิงโคนต้นไม้ วางตะเกียงลงด้านข้าง พลันนึกว่าเธอนั้น ยังฝันอยู่ หากเธองีบอยู่ตรงนี้ ตื่นขึ้นมาคงอยู่ในโลกแห่งความจริงแล้ว โลกที่เธอเองนั้นไม่ต้องการเลยในตอนนี้ ดวงตาของเธอกำลังหรี่แสงลง เหล่าหิ่งห้อยน้อยทั้งหลาย ก็พากันบินห่างไกลออกไป ไกลออกไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด เสียงนกที่ไหนมาร้องอยู่ใกล้ๆ สงสัยจะเป็นนกพิราบที่ชอบบินมาปลุกตรงหน้าต่าง เวลาที่แม่เปิดรับแสงแดดในตอนเช้า เช้าแล้วต้องรีบตื่น เปลือกตากระพริบสองสามที ก่อนจะค่อยๆเปิดกว้างขึ้นเหมือนทุกเช้า ทว่าบางอย่างในเช้านี้กลับไม่เหมือนเดิม เรายังฝันอยู่อีกเหรอ เสียงนกที่ว่าก็คือเจ้าสามตัวที่อยู่บนต้นไม้ ถูกแล้วเธอยังนอนอยู่ที่เดิม ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ยังอยู่ในความฝัน แต่ในความฝันคือตอนเช้า ทำไมมันถึงได้สลับซับซ้อนแบบนี้หนอ หญิงสาวบิดแขนเพื่อไล่ความขบเมื่อย พร้อมกับลุกขึ้นยืน รอยยิ้มเต็มใบหน้า มองเท้าทั้งสองข้างของตัวเองแบบดีใจ ฝันมันก็ดีแบบนี้ แสงแดดยามเช้าช่างสดใส ตรงหน้าคือทุ่งหญ้าสีเขียวขจี กว้างออกไปสุดสายตาด้านหลังมีป่า สูงไปหน่อยมีเทือกเขาตั้งซ้อนกันอยู่ ความงามของทิวทัศน์ทำให้คนฝันดียิ้มไม่หุบ เฌอพัชญ์ตัดสินใจจะออกไปสำรวจโลกในความฝันของเธอดู ก้าวเท้าที่ไร้สิ่งห่อหุ้ม ลงไปบนพรมหญ้าสีเขียว พลันรู้สึกจักจี้ฝ่าเท้าขึ้นมา เห็นทีต้องใส่รองเท้าตอนนอนด้วยแล้ว มองไปข้างหน้า มีกลุ่มหมอกยามเช้า อยู่ตรงเทือกเขาไกลลิบโนน บนยอดหญ้าก็ชื้นไปด้วยหยาดน้ำค้าง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงผู้หญิงร้องตะโกนให้ช่วย ดังมาจากที่ไหนสักแห่งในความฝันนี้ เฌอพัชญ์หันซ้ายหันขวา เพื่อมองหาที่มาของเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฌอพัชญ์เริ่มรู้สึกไม่ดี เพราะเจ้าของเสียงเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดกระโปรงสีขาวฟูฟ่อง ในมือถือตะเกียงซึ่งเหมือนกับของเธอ กำลังวิ่งหนีบางอย่างผ่านหน้าเธอไป แต่ก่อนจะผ่านไปเจ้าตัวก็หยุดชะงัก แล้วหันมามองที่เธอ หนีสิ เธอจะอยู่ให้มันมาฆ่าหรือยังไง บอกแล้วก็วิ่งผ่านหน้าเฌอพัชญ์ไปอย่างรวดเร็ว หนีอะไรวะ แต่ถึงจะไม่รู้ว่าคืออะไร สัญชาตญาณของการเอาตัวรอดทำให้เฌอพัชญ์วิ่งตามหลังหญิงสาวคนนั้นไปในทันที เธอรอเราด้วยสิเธอหนีอะไรมา วิ่งไปจนทันคนข้างหน้า เฌอพัชญ์ก็ถามไปด้วย เงียบๆตามเรามา คนส่งสัญญาณให้เงียบ วิ่งเข้าไปในป่าใหญ่ เฌอพัชญ์รู้สึกขนลุกวูบทันทีที่ก้าวผ่านทุ่งหญ้าเข้าไปในป่า ตามมาตามมามันไม่กล้าเข้ามาในป่าหรอก เดี๋ยวก่อนสิเธอจะไปไหน มีอะไรอยู่ในป่า เธอก็ฝันอยู่ใช่ไหม ถามรัวมาเป็นชุดแบบนี้แสดงว่าเด็กใหม่ละสิ ฮะ เด็กใหม่ ใช่ เด็กใหม่ นี่เราฝันอยู่ใช่ไหม เราอยากตื่นแล้วอ่ะทำไงดี ช่วยตบเราแรงๆได้ไหมจะได้ตื่น ที่นี่น่ากลัวชะมัด เธอตลกจัง นี่เป็นความฝัน เวลามันเดินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ถึงเวลาเธอก็จะไม่ตื่นหรอกเด็กใหม่ พูดจริงปะเนี่ย เราเคยบังคับตัวเองให้ตื่นได้ด้วยนะในความฝัน เดี๋ยวเราจะลองดู เฌอพัชญ์หลับตาลงแน่น ตื่นสักทีสิโว้ย แต่พอลืมตาขึ้นมา แม่สาวผมดำยาว หน้ากลมเป็นไข่กำลังจ้องหน้าเธอ แถมทำตากระพริบกระพริบก่อนจะหัวเราะออกมาดังๆ เราบอกแล้วไม่ตื่นหรอก ต้องรอเช้าก่อน แล้วทำไมเธอถึงเข้ามาอยู่ในความฝันของเราได้ล่ะ นี่ฝันของเราไม่ใช่ฝันของเธอ ไม่จริงอ่ะ นี่ฝันเราต่างหาก งั้นคงฝันร่วมกันมั้ง ว่าแต่เธอชื่ออะไร เราแก้วใสนะ เราเฌอพัชญ์เรียกเชอสั้นๆก็พอ เราอายุ 21 ปีแล้ว เธอล่ะ เท่ากันเลย อ้อ เธอหนีอะไรมาเมื่อกี้ แล้วนี่จะพาเราเข้าป่าไปไหน เธอเดินไม่หยุดเลยนะแก้วใส ไปถึงกระท่อมก่อนค่อยเล่าให้ฟังได้ไหม ตอนนี้คุณยายลี่น่าจะมายืนรอเราอยู่ แก้วใสบอก เท้าก็เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ ในฝันนี่มีคนอื่นด้วยเหรอแก้วใส มีสิ คุณยายลี่ แกเคยช่วยเราจากตัวร้ายที่วิ่งไล่เราเมื่อกี้นั่นแหละ ให้ที่พักอาศัยเราด้วย ตัวร้ายอะไรเราไม่เห็น มันก็คนเหมือนเรานี่แหละ แต่จิตใจมันมืดบอด ชอบเข่นฆ่าคนอื่นในฝัน อย่าให้มันฆ่าได้เชียวละ ไม่งั้นเราจะไม่ตื่นเลยไปชั่วชีวิต เฮ้ย ไม่จริงมั้ง ไม่รู้สิ คุณยายลี่เล่ามาเราก็ไม่เคยตายในฝันเลยไม่รู้ แต่เคยมีคนถูกมันฆ่านะ คนนั้นก็ไม่กลับมาในฝันอีกเลย เป็นฝันที่น่าตื่นเต้นดีนะแก้วใส แต่เราอยากตื่นแล้วอ่ะ เฌอพัชเริ่มไม่สนุกกับความฝันที่กินเวลานาน จนเธอเองลืมช่วงเวลาไปหมดแล้ว นั่นไงกระท่อมคุณยายลี่ แก้วใสชี้นิ้วไปที่กระท่อมไม้หลังหนึ่ง มีหญิงชราผมสีดอกเรา มือถือไม้เท้า ยืนอยู่ตรงระเบียงด้านหน้า หนูแก้วนั่นพาใครมาลูก คุณยายลี่นี่เฌอพัชค่ะ เด็กใหม่ เชอ นี่คุณยายลี่เจ้าของที่นี่ สวัสดีค่ะคุณยาย เฌอพัชยกมือขึ้นไหว้หญิงชรา เด็กใหม่เหรอ เข้ามาในบ้านก่อนสิลูกทั้งสองคนเลย แล้วแก้วใสก็เล่าให้ยายฟังด้วยนะ ว่าเจออะไรบ้างข้างนอกนั่น ค่ะ คุณยาย ทั้งสามคนเข้าไปนั่งบนโต๊ะไม้ตัวเก่า ในฝันของเฌอพัชไม่มีเครื่องปรับอากาศ แต่ภายในบ้านค่อนข้างเย็นสบายดี เหมือนเดิมค่ะคุณยาย ตื่นมาเห็นบันไดเลื่อน ถือตะเกียงสะพายกระเป๋า แล้ววิ่งตรงเข้าป่า อย่างที่คุณยายบอกไว้เลย แต่ตัวร้ายมันมาดักหน้าเอาไว้หนีแทบไม่ทัน มันคงรู้ว่าหนูจะมาตอนไหนหรือเปล่าคะอ๋อ แล้วเจอเชอกลางทางเลยเรียกให้มาด้วยกัน แก้วใสเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หญิงชราฟัง เหมือนเป็นเรื่องปกติของเธอ บันไดเลื่อน กระเป๋า ตะเกียง เฌอพัชก้มลงมองกระเป๋าที่เธอสะพายไว้ตลอดเวลา มีอะไรหรือ หนูเชอ หนูก็เริ่มต้นฝันแบบนั้นเหมือนกันค่ะคุณยาย นี่ไงคะ กระเป๋าหนูยังสะพายอยู่เลย แต่ตะเกียงหนูคงลืมไว้ที่ใต้ต้นไม้นั่น สวยแล้วเชอ แก้วใสทำหน้าตกใจที่ได้ยิน มีอะไรทำไมต้องตกใจด้วย ตะเกียงมีไว้สำหรับส่องทางกลับไปที่บันไดเลื่อนนะหนูเชอ ถ้าไม่มีหนูจะไม่มีทางไปถึงบันไดเลื่อนได้ คุณยายลี่คลายความสงสัยให้ ทำไมหนูต้องไปที่บันไดเลื่อนด้วยคะคุณยาย ก็เพราะมันเป็นทางเข้าออกระหว่างความฝันกับโลกความจริงเพียงทางเดียวนะสิ ถ้าไม่มีก็กลับไปไม่ได้รู้ไหม แก้วใสตอบแทนหญิงชรา สีหน้าและท่าทางดูเป็นกังวลเป็นอย่างมาก ไม่ตลกเลยนะแบบนี้ก็แค่ฝัน พอตื่นทุกอย่างก็จะหายไป ทำไมต้องซีเรียสขนาดนี้ด้วย หนูเชอมาใหม่คงไม่เข้าใจว่าที่นี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวยายจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะลูก ที่นี่เป็นความฝันก็จริง แต่มันเชื่อมโยงกับโลกความจริงด้วย ถ้าหนูเชอตายที่นี่ ในโลกความจริงก็จะตายด้วยเหมือนกัน แล้วที่นี่ก็มีตัวร้าย คอยดักฆ่าคนในความฝันด้วย ถ้าหนูตื่นแล้วไม่ฝันถึงที่นี่อีก เรื่องก็จบใช่ไหมคุณยาย เฌอพัชไม่เชื่อ ความฝันแบบนี้ไม่มีอยู่จริงหรอก ความกลัวเกิดแค่ตอนนี้ พอตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม เธอนอนอยู่ในโรงพยาบาล รอวันหายและกลับไปใช้ชีวิตปกติที่บ้านกับมารดา เธอบังคับความฝันไม่ได้ ทุกครั้งที่เธอหลับ เธอจะไปยืนอยู่หน้าบันไดเลื่อน และถ้าเธอไม่ถือตะเกียงเดินขึ้นบันไดเลื่อนมา เธอก็จะตายเหมือนกัน เราไม่เชื่อ คุณยายคะ มีห้องว่างไหมคะ หนูอยากนอนจะได้หลับแล้วตื่นขึ้นมาในโลกความจริง ดื้อแบบนี้หนูไม่เอาด้วยนะคุณยาย พอกันที อุตส่าห์อธิบายอุตส่าห์เป็นห่วง จะพูดตรงๆนะ ถ้าเธอไม่ออกไปเอาตะเกียงข้างนอกนั่น เธอก็จะตายอยู่ที่นี่ ตายอยู่ที่นี่ ทำให้เฌอพัชนึกกลัวขึ้นมา มองแก้วใสที่มือถือตะเกียงกับสะพายกระเป๋าแบบเดียวกันกับของเธอ เหตุการณ์ช่างเหมือนกันทุกประการ ใจเย็นๆทั้งคู่นั่นแหละ หนูแก้ว ยังไงก็ต้องพาหนูเชอ ออกไปเอาตะเกียงนะลูก อยู่นี่เราต้องพึ่งพาอาศัยกันรู้ไหม คุณยายลี่เป็นคนห้ามทับ มันเสี่ยงเกินไปหนูไม่อยากทำค่ะคุณยาย ดูเหมือนแก้วใสจะอิดออดเรื่องตะเกียง งั้นก็ไม่ต้องทำหนูไปคนเดียวก็ได้ค่ะคุณยาย แค่ไปเอาตะเกียง ดีไม่ดีหนูอาจจะตื่นไปเลยไม่ต้องฝันอีก อยู่ในฝันก็ไหลไปตามคนในฝันก็แล้วกัน เรื่องเดียวที่เฌอพัชคิดอยู่ในตอนนี้ คือเธออยากตื่นเต็มทีแล้ว สีซอให้ควายฟังจะเข้าใจง่ายกว่านี้ไหมคะคุณยาย ป่วยการจะช่วย แก้วใสพูดแล้วลุกเดินดุ่มๆเข้าห้องไป มีห้องนอนด้วยเหรอคะคุณยาย เฌอพัชญ์มองตามหลังไปอย่างสนใจ เธออยากนอนจะได้รีบตื่น มีจ้า ห้องของหนูเชอก็มีนะ อยู่ติดกันนั่นแหละ เข้าไปนอนพักเอาแรงได้ ถ้าได้เวลาตื่น หนูจะรู้ตัวเอง ดีค่ะ หนูก็อยากนอนเหมือนกัน เฌอพัชญ์ยิ้มอย่างดีใจ ในฝันมีห้องของเธอด้วย รีบเดินไปเปิดประตูห้องที่อยู่ติดกับห้องของแก้วใส ข้างในมีเตียงนอนให้พร้อม หญิงสาวทิ้งตัวลงนอน ก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มและเบาหวิว สงสัยทำมาจากขนห่านเทียม เฌอพัชญ์หลับตาลงไปอย่างช้าๆ ถ้าเธอหลับในความฝัน ก็คงจะไปตื่นในโลกความจริง แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นเลย ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้ การหลับเต็มไปด้วยความมืดมิดที่ว่างเปล่า เหมือนตัวเองร่องรอยไปในอากาศ ที่ไม่มีจุดหมายและที่สิ้นสุด